คุณน้ำฝนนำมาในวันนี้ก็คือแอปกรุงไทยเน็กนั่นเองนะคะ ที่จะมา สอนในการดูพร้อมเพย์ของเรานะคะ ว่าเราได้ผูกกับโทรศัพท์มือถือหรือ เบอร์โทรศัพท์มือถือ หรือว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือไม่นะคะ แล้วก็ แอปอื่นๆนะคะ ส่วนแอปอื่นๆของธนาคารอื่นๆ ก็มีวิธีการตรวจสอบที่คล้ายๆกันนะคะส่วนใครที่อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับธนาคารอะไรนะคะ สามารถมาคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูน้ำฝนจะหาข้อมูลมาให้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนไปที่แอปกรุงไทยเน็กค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปที่ตั้งค่าหรือว่ารูปฟันเฟืองค่ะ แล้วก็ให้เลือกที่รายการแรกค่ะ ตั้งค่าบัญชีนะคะ ก็ใส่รหัสผ่านของเราไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทุกคนมองหาข้างล่างค่ะ จัดการพร้อมเพย์หรือแจ้งเตือนจ่ายบิลนะคะ นี่นะคะเขาก็จะ แสดง แสดงให้เราดูทั้งหมดเลยว่าพร้อมเพย์ของเราที่เราผูกไปเนี่ยมีเบอร์อะไรบ้างนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็จะจะจำเบอร์ของตัวเองได้อยู่นะคะ ถ้าใครที่จำเบอร์ของตัวเองไม่ได้นะคะ ทุกคนสามารถไปที่แก้ไขค่ะ แล้วก็ทำการปิดได้นะคะ ทำการปิดเบอร์พร้อมเพย์นั้นได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่เบอร์เราเนาะ อ่า นี่นะคะ เราก็จะรู้ว่า อ่า เราได้ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือเปล่า หรือว่าเราได้ผูกกับ อ่า เลขบัตร อ่า เลข เบอร์โทรศัพท์มือถือของเราหรือไม่นะคะ แล้วผูกกับบัญชีใดนะคะ ของอย่างคุณครูน้ำฝนก็จะมีหลายเบอร์มากเลยนะคะ ที่เคยผูกไว้ อย่างใช้แล้วแล้วก็ไม่ใช้นะคะ ส่วน ข้างล่างก็จะเป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ที่ผูกกับธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบดูนะคะว่า เบอร์ที่เราเคยผูกไว้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะ ถ้า ยังไงทุกคนลองไปใช้ดูนะคะว่า จะมี จะทำได้จริงหรือเปล่านะคะ ถ้าใครอยากให้คุณครูน้ำฝนนะคะทำคลิปเกี่ยว เกี่ยวกับอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ